อะไรเนี่ย
นายเป็นอะไรเนี่ย ทำไมไม่กลับอีก
ฉันไม่ชอบให้ยายนั่นมายุ่งกับน้องฉันนะดิ ว่าแต่นายเหอะ มองสองคนนั้นตลอดเวลาเลย คิดอะไรปะเนี่ย
ก็ ภูมิใจน้องนายอ่ะ ไม่สนใจร้านเลย สนใจแต่ทางนี้
พี่แทมมี่กินคอลลาเจนไหมครับ แต่ว่า พี่แทมมี่คงไม่ต้องกินแล้วเนาะ
ดูดิ สับรางไม่ทันสินะ ต้องไปจัดการละ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวฉันไปเอง
พี่แทมมี่มีรสไหนที่ชอบนอกจากรสหมูสับอีกไหมครับ
โอ้ก็อะไรที่ภูมิใจชอบก็ได้อะ อ๋อได้ <laughs> ภูมิใจชอบรสไหนอ่ะ
ชอบรสนี้ครับ
อ๋อ
不接电话吗？
เหนียวก้างหมา
如果你还是和以前一样的话，就不要白白给别人希望。特别他还是我的合伙人，你把别人抓得团团转，别影响到我的店，我嫌麻烦。
<laughs> นิกคุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
อ๋อ พี่บอกพี่อย่างว่า ของที่ซื้อไปคราวที่แล้วอ่ะพอดีว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กูก็เลยแนะนำให้เขาเอามาคืน แล้วก็ไปซื้อร้านอื่นซะ
เออ
ครับ
คราวที่แล้วที่ภูมิใจพาพี่ไปเที่ยวอ่ะพี่ยังไม่ได้พาไปเลี้ยงข้าวขอบคุณเลย ไว้เดี๋ยวจะพาไปล้างเด็กนะ
ได้เลยครับ
อ๋อ ร้านเด็ดที่ว่า ฉันอยู่คนเดียว ในสตอรี่แต่เห็นตะเกียบอยู่สองคู่นะ
ก็พี่อ่ะถ้าจะบอกภูมิใจว่าพี่เป็นคนชอบใช้ตะเกียบสองคู่อยู่แล้วอ่ะภูมิใจจะเชื่อพี่ไหม
<laughs> ก็ปกตินี่ครับคนเราก็ต้องมีเผื่อกันไว้บ้าง
<laughs> 你就不要白费力气。
你才白费力气，狡猾。
我狡猾，你才无耻。
<laughs> คุยอะไรกันนะครับเหมือนได้ยินคำว่า อูชื่อ มันแปลว่าอะไรเหรอครับ
อ๋อพี่อะชมพี่อย่างว่าเป็นคนรอบคอบมาก无耻
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ผมก็เห็นพี่หยางเป็นคนอู
无耻
ชื่อเหมือนกันนะครับ <laughs>
<laughs>
อูชื่อวันหลังผมคงต้องไว้เรียกพี่หยางบ่อยๆซะแล้ว
<laughs> อ๋อ谢谢。
这只是合伙人的关系，你管那么宽干嘛？ไปภูมิใจไปคิดเงินกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
อ่าโอเค อูชื่อโอเค
ใช่
พี่หยางเป็นคนอูชื่อ
ถูกต้องเก่งมากใช่อู้ชื่อ
อ่า อูชื่อ
พูดเก่งมากเลยนะเนี่ยถ้าอยากเรียนภาษาจีนเพิ่มบอกได้เลยนะ
เลยครับ อืม
จะเริ่มงานกี่โมง
จริงๆผมเลิกตอนนี้ก็ยังได้เลยครับ